สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเพื่อนวัยเกษียณ สวัสดีทุกคนนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยวที่สนใจการท่องเที่ยวเดินทางไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือในต่างประเทศนะครับ เหมือนกับผมที่เสพติดการเดินทางการท่องเที่ยวนั่นแหละนะครับ คลิปนี้ผมจะพาไปดู ผมไปญี่ปุ่นหลังจากโควิดนะครับ เป็นญี่ปุ่นครั้งแรก หลังจากที่ผมไม่ได้ไปญี่ปุ่นมา 20 ปีได้ 20 กว่าปีด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ช่วงโควิดก็ไม่ได้ไปไหนเลย พอเริ่มโควิดซา เปิดประเทศก็ได้คิดว่าเราจะไปไหนดีนะ ไปญี่ปุ่นดีกว่า เพราะเราไม่ได้ไปนานก็เลย แล้วญี่ปุ่นก็ประกาศฟรีวีซ่าด้วย คือคนไทยสามารถไปญี่ปุ่นได้โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่า ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราไปญี่ปุ่นดีกว่า ช่วงนั้นช่วงโควิดเสร็จใหม่ๆ ทุกประเทศก็ต้องเช็คการฉีดวัคซีนนะครับ ผมก็ได้เตรียมไปขอวัคซีนพาสปอร์ตนะครับ ที่ว่าพอฉีดวัคซีนครบแล้วก็ไปขอเอาที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ เป็นวัคซีนพาสปอร์ตตามรูปภาพที่ประกอบนะครับ กับวัคซีน แล้วก็ไปทำพาสปอร์ตใหม่เพราะพาสปอร์ตเก่าหมดอายุนะครับ ก็ไปดูนะครับว่าผมมาญี่ปุ่นครั้งแรกในรอบ 20 ปีเนี่ย ผมเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าแผนการเดินทางเนี่ยมันสั้นมากครับ ไป2 คืน 3 วัน แต่ว่าคำว่า 2 คืน 3 วันคือใน 3 วันผมเดินทางไปก็ 6 ชั่วโมงกลับก็ 6 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เลยไปดูกันว่าผมจะไปเจออะไรบ้าง หลังจากที่ผมไม่ได้ไปมา 20 ปี แล้วก็ด้วยเวลาที่จำกัดนะฮะผมจะได้ไปไหนบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปต่อไปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ พอลงเครื่องบินที่สนามบินนาริตะและเสร็จเรียบร้อยลุงก็แอครูปถ่ายรูปที่นะครับ แล้วก็เลือกที่จะนั่งรถเมล์นะครับ รถบัสเข้าไปที่ย่านชินจูกุนะครับ เพื่อที่จะไปต่อรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ไปที่ย่านซากามิโอโนะนะครับ ซึ่งมีเพื่อนเขาจองโรงแรมไว้ให้นะครับ เราก็จะไปพักแถวนั้น ก็มันอยู่กลางเมืองนะครับ อยู่ซากามิโอโนะเนี่ยอยู่เมืองคานางาวะนะครับ อยู่แถวแถวอะไรล่ะ ที่ว่าธีราทรไปเตะบอลนะครับ อยู่แถวแถวโยโกฮาม่านะครับ ซึ่งเป็นมันก็จะมีสโมสรฟุตบอลที่นักเตะไทยเรานะครับ อย่างธีราทรบุญมาทันไปเล่นอยู่นะครับ ก็คือโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั่นเองนะครับ แล้วก็เดินนั่งรถมาถึง นั่งรถบัสมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาถึงสถานีรถไฟชินจูกุนะครับ ผมก็จะลงไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าใต้ดินเพื่อที่จะไปสถานีซากามิโอโนะนะครับ ซึ่งมีเพื่อนจองโรงแรมไว้ให้ลุงก็เดินอย่างเท่เลยสะพายย่ามสะพายเป้ไปเดินขึ้นไปนะครับ หลังจากเก็บของไว้ที่พักแล้วนะครับก็ นั่งรถไฟต่อไปที่ วัด อาซากุสะนะครับซึ่งคนไทยก็จะรู้จักดีนะครับหรือถ้าชื่อเต็มๆก็คือเซนโซจิอาซากุสะนะครับซึ่งเป็นวัดที่อยู่ กลางกรุงโตเกียวเป็นผู้คนจากทั่วสารทิศนะครับเข้ามาชมเข้ามาสักการะนะครับก็มีตำนานนะครับว่าวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นเพื่อบูชาพระโพธิสัตว์คันนงนะครับ มีตำนานเล่าว่าสองพี่น้องชาวประมงเป็นคนเจอพระเจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็เอาไปให้หัวหน้าหมู่บ้านหัวหน้าหมู่บ้านก็เอามาสร้างวัดที่นี่นะครับก็เป็นที่ เคารพศรัทธาของคนญี่ปุ่นและคนต่างประเทศหลายๆคนนะครับก็เดินถ่ายคลิปชมวิวไปนะครับชม สถานที่ต่างๆภายในวัดนะครับมีทั้งวิหารมีทั้งโบสถ์ที่จะเข้าไปคนเข้าไปสักการะบูชา ภายในนั้นนะครับผมก็เดิน เข้าไป ถ่ายรูปได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะวันนั้นผมไปเป็นวันอาทิตย์นะครับคนเยอะมากนะครับเดินมา ไปที่ศาลเจ้าอาซากุสะนะครับก็ ไปเจอรูปปั้นต่างๆแล้วก็พอดีมีเวทีการแสดง เป็นการแสดงของญี่ปุ่นเป็นเพลงญี่ปุ่นประกอบนะครับแต่แต่งตัวคล้ายๆฮาวายผมฟังไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับอ่านไม่ออกอีกต่างหากก็เลยลองดูไปนะครับ การเดินทางจากที่พักผมนะครับซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่แถวๆที่ผม ไปพักแถวที่โยโกฮาม่านะครับ ก็มาวัดนี้นะครับหลังจาก ดูเดินชมวัดไป ยืนดูระบำนี้ไปพักหนึ่งจริงๆเขาเล่นนานมากกันนะครับ เขาก็โชว์ผมไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดีนะครับ หลังจากดูระบำไปได้สักพักหนึ่งก็เดินออกมานะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับไปพักผ่อนเพราะว่าเย็นนี้ผมมีนัดกับเพื่อน นะครับตอนเย็นทานอาหารเย็นกันก็ ด้วยอากาศร้อนนะครับตอนนั้นไปน่าจะเดือนตุลาคมเนี่ยครับอากาศที่โตเกียวร้อนมากก็แวะเขาบอกว่าต้องกิน ไอศครีมชาเขียวก็ถ่ายรูปนู่นมองไกลๆจะเห็นหอคอยโตเกียวอยู่นะครับ มานะครับนี่แล้วก็มาเจอ แวะทานอาหารเพราะว่าตั้งแต่ลงเครื่องมาเดินทางยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะครับก็ แวะลองชิมดูนะครับญี่ปุ่นมีอะไรบ้างสิ่งที่ผมชอบนี่แหละครับกำลังยกอยู่แล้วก็จะมีอย่างหนึ่งผมชอบทานปลาดิบนะครับ ทานอะไรนะ นี่ครับมาแล้วปลาดิบของเรา ก็ทานไปพอสมควรเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ นะครับหลังจากทานปลาดิบและก็เบียร์ขวดที่เห็นในจอภาพเสร็จเรียบร้อยก็ กลับไปที่พักนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวไป ดินเนอร์ กับเพื่อนชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่นัดกันไว้ตอน6โมงเย็นของประเทศญี่ปุ่นนะครับ บ้านเราก็น่าจะ2 ทุ่มบ้านเราอะนะครับ ก็ผมก็ง่วงมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพราะเที่ยวบินออกเที่ยงคืนนะครับ มายังไม่ได้พักผ่อนเลย ก็เข้ามาที่พักนะครับ ที่โรงแรมผมจำชื่อไม่ได้แล้วแหละ แต่ก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับ ราคาค่อนข้างสูง พอดีเพื่อนเป็นสปอนเซอร์จองไปให้นะครับ ในรอบ 20 ปีที่ไม่ได้มาญี่ปุ่น ก็ชมกลับมาที่พัก เตรียมตัวไป ดินเนอร์กับเพื่อนเนี่ยครับวิวถ่ายจากโรงแรมที่พักนะครับ ก็ถ่ายดูวิวสวยๆไป นะครับคืนนั้นก็มาเลยครับมาที่บาร์ของเพื่อน ในโซนที่ผมพักนะครับ ก็จัดเบียร์ไปอีกขวดหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็ นะครับ หลังจาก ดินเนอร์ทานอาหารเย็นกับเพื่อนเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับนะครับ ผมก็กลับมาที่โรงแรมแล้วก็นอนตื่นสายนิดนึงนะครับ เตรียมตัวออกย้ายที่นอนไปนอนแถว อูเอโนะนะครับ ซึ่งจะใกล้กับ ตลาดอามาโยโกะนะครับเพื่อจะซื้อของฝากที่ประเทศมาให้คนที่ไทยนะครับ แล้วก็ ตอนกลางคืนก็จะมี สตรีทฟู้ดนะครับก็ไปนั่งดื่มกินกันเพื่อที่จะเตรียมเดินทางกลับในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็ต้องกลับเช้านั้นจำเที่ยวไม่ได้ผมกลับประมาณสัก 11 โมงนี่แหละมั้งครับ นะครับ แล้วก็มาก็เดินเลาะดูนู่นดูนี่นะครับ แล้วก็ ทานอาหารเสร็จก็เข้านอนเพื่อที่จะเตรียม เดินทางกลับในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ นะครับนี่ก็เป็น EP แรกนะครับที่ผมไปญี่ปุ่นมานะครับเป็นครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้ไปมา 20 ปีนะครับ ก็มันก็มีภาพน้อยเพราะว่าเหมือนที่เรียนแต่แรกไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมจนจบคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมีคลิปไปญี่ปุ่นอีกหลายรอบนะครับ ต่อจากคลิปนี้ต่อไปผมก็จะมาจัดระบบใหม่ แล้วก็คำว่าจัดระบบใหม่คือมาตัดต่อให้มันดูน่าดูน่าสนใจนะครับ แล้วก็จะอัปโหลดให้ท่านได้ เที่ยวไปกับผม เที่ยวญี่ปุ่นไปกับผมมีหลายครั้งนะครับ อีกหลาย EP เลยที่ผมจะอัปโหลดกันไป ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ก่อนจะจากกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ Oldbackpacker ลุงซันนักเดินทางด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ